สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ ก็ วันนี้ชมวัตถุมงคลก็แล้วกันเพราะว่าพระเครื่อง อะไรต่างๆก็มีเยอะอยู่ นะฮะแต่วันนี้ชมของแปลก <laughs> แปลกเนาะนานๆจะเจอทีนะฮะก็เห็นแปลกๆนั่นแหละ ก็เลยนำมา ให้ชม รับชมรับฟังกันนะฮะเผื่อใครสนใจทาง วัตถุมงคลใหม่ๆเนาะของใหม่ของเก่าหาไม่ค่อยได้หรอกนะครับของเก่าหาไม่ค่อยได้ทุกวันนี้ เข้าคลังเศรษฐีกันหมดแล้วออกนอกประเทศกันหมดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้เจอนะครับผมเข้า หลังเซียนใหญ่แล้วนะฮะเซียนใหญ่เขา ขายผ้าใหม่เขาเก็บผ้าเก่ากันนะครับส่วนเราก็เล่นผ้าใหม่เนี่ยเข้าเร็วออกเร็ว ก็แล้วแต่ชอบเนาะ นะครับ นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วนะฮะคืออะไร ให้เดาก็คงจะเดาถูกกัน นะครับเนื้อผง แล้วก็อักษรอักขระยันต์ก็เป็นเอกลักษณ์ด้วย นะครับนั่นก็คือ เขาเรียก ยันดวง ยันดวงที่เรียกว่ายันดวงเพราะอะไร เพราะว่าขีดอันเนี้ยขีดลักษณะอย่างเงี้ยก็จะเป็นการวางดวงไงฮะนี่เห็นไหมฮะ แต่ว่าเขาจะใช้อักขระมาแทนไม่ได้ใช้ตัวเลข เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ ตำรา การดวงอะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คล้ายๆภาษาจีนจะว่าภาษาจีนก็ใช่ หรือภาษาอะไรมันเขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบนะผมไม่ได้ศึกษา ภาษาหรือ จำไม่ได้เคยอ่านอยู่นะฮะของครูบากฤษณะเนี่ยนะฮะเนี่ยลักษณะลายมือ ลายเซ็น นะครับก็เป็นของครูบากฤษณะนั่นแหละนะครับ ท่านก็สร้างที่เราจะเห็นกันก็คือเทพจำแรงนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเขาต่อโค้ดอะไรไว้เนี่ย นี่ต่อโค้ดไว้ตรงนี้ด้วย อย่างนี้ นะอ่านไม่ออกหรอกผมแปลไม่ได้นะครับเพราะไม่ได้ศึกษาอะไรลึกนะฮะแต่ตามข้อมูลที่เขาลงไว้อะก็เป็นของ ครูบากฤษณะนะครับแข่งอะไรนะวัด อะไรอะ ศรีอภัยอะไรเนี่ยมันวัดมหาวันหรืออะไรเนี่ยอยู่โคราชเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันผมจำชื่อวัดไม่ได้ นะครับเอาอะไรวันๆเนี่ยนะฮะ <laughs> จำไม่ได้นะฮะท่านก็สร้างที่เราจะเห็นแบบที่ขึ้นชื่อมากก็คือจะเป็นเทพจำแรง ตอนสมัยแต่ก่อนสมัยผมเป็นเด็กยังเรียนหนังสืออยู่มันจะมีเทพจำแรงคล้ายๆปีกผีเสื้อหันหน้าเข้าหากันน่ะคล้ายๆอะไรเงี้ยคล้ายๆตัวผีเสื้อ นะฮะก็จะเรียกว่าเทพจำแรงนะครับที่เรียกก็มันก็มีแบบเพ้นสีบ้างไม่เพ้นสีบ้าง นะครับแล้วก็มีสาลิกานะครับสาลิกาเดี่ยวบ้างสาลิกาคู่บ้างถ้าสาลิกาเดี่ยวเขาจะเรียกว่าเหยี่ยวดงเหยี่ยวดง อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับนกสาลิกาเกี่ยวกับ เทพจำแรงนะฮะเกี่ยวกับ ราหูหนุนดวงพวกทรัพย์อะไรต่างๆที่ท่านสร้างอ่ะทุกแบบทุกพิมพ์ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ท่านสร้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นมีใครลงนะสงสัยไม่ค่อยเรียกคนไม่ค่อยชอบ ที่เราจะเห็นกันเยอะคือ พวกประเภทเทพจำแรงกันประเภทเทพจำแรงแล้วก็สาลิกาคู่กันเพราะว่าอันนั้นจะได้รับความนิยม ครูบากฤษณะก็ เขาเรียกอะไร มีความเขาเรียกอะไรพุทธาคมหรือพุทธคุณเนี่ยนะวัตถุมงคลที่ท่านสร้างต่างๆเนี่ยจะเน้นไปทางเมตตาโชคลาภออกไปทางโชคลาภค้าขายนั่นแหละ นะครับทำให้เรียกอะไรนะ ชาวต่างชาติ นะครับชอบ นิยมชมชอบโดยเฉพาะชาวจีน นะครับนิยมชมชอบชอบวัตถุมงคลประเภทนี้ทั้งเพ้นสีสวยนะทำเป็นเพ้นสีด้วย สีสวยฝังพลอยฝังอัญมณีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะเพ้นสีนะเขาจะชอบเขาบอกว่าเอาไปวางไว้ไม่ใช่เอาไป คล้ายๆแขวนไว้หน้าร้านหรือไปประจำร้านของเขาอะนะฮะของคนที่ค้าขายเขาบอกว่า ค้าขายดีขึ้นอะไรประมาณนั้นอะประสบการณ์ก็ออกไปทางเมตตาค้าขายนะครับค้าขายจากค้าขายฝืดเคืองก็ค้าขายดีขึ้นอะไรประมาณนั้นอะนะฮะคนเขาก็เลยชอบแล้วก็สร้างแล้วก็มีการสร้างมาเรื่อยๆนะครับสร้างมาเรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นสร้างปีใหม่ๆหรอกเนี่ยนะฮะไม่ใช่ของเก่าหรอกนะครับเป็นของใหม่ๆนี่แหละนะครับแต่ก็สร้างเรื่อยๆที่วัดอะไปบูชาได้ นะครับไอ้ที่เป็นเนื้อบนๆหน่อยก็แพงหน่อยพวกเป็นเพ้นสีบ้างฝังเพชรฝังพลอยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะแพงหน่อยแต่ว่าเป็นเนื้อผงเงี้ยก็ส่วนมากก็จะเนื้อล่างๆก็จะไม่ค่อยแพงแล้วก็ ส่วนมากจะแจกฟรีด้วยซ้ำมั้งเนื้อล่างๆก็จะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเนื้อล่าง แต่ถ้าเป็นเนื้อบนก็จะเป็นพวกเพ้นสีฝังพลอยอะไรประมาณนั้นอ่ะฝังตะกรุด นะครับผมประมาณนี้เนาะส่วนผงก็เป็นผงพุทธคุณทั่วไปนะครับ ผงพุทธคุณทั่วไปนะครับแต่เอกลักษณ์ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่รุ่นนะครับท่านก็ออกแบบได้สวยงามนะนี่เห็นไหมรอยกระหนกรอยอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นลายเซ็นของท่าน ชึบอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ย ดวงเป็น3ดวงไม่รู้ว่าดวงแต่ละดวงแปลว่าอะไรบ้างเพราะว่าเขาก็ไม่ลงข้อมูลไว้ให้ศึกษาเยอะว่าความหมายแต่ละดวงเนี่ยทั้ง3ดวงเนี่ยคืออะไร อาจจะเป็นเมตตา มหาลาภแล้วก็ อะไรหรือเปล่า นะครับนี่ เขาเรียก3ดวงเลยฮะดวง3อันเลยเขาเรียกว่า3ดวงน่าจะครบถ้วนอ่ะครบถ้วนกระบวนวันในเหรียญเดียวคือหนุนดวงทุกอย่าง ทุกวันเดือนปีนะฮะทุกวันเดือนปีทุกราศีเกิด ทุกเวลาเกิด แขวนได้หญิงชาย ขวัญได้แขวนได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับพกได้อะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นการแบบว่า หนุนดวง ทุกอย่างนะครับที่ครบเครื่องคือ ไม่ได้เลือกว่าต้องเกิดปีไหนวันไหนปีไหน นักษัตรอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นองค์พระราหู นะครับพระราหูอมจันทร์นี่เห็นไหมฮะนี่ พระราหูอมจันทร์นะครับนี่ พระราหูอมจันทร์นะครับคนก็มีความเชื่อกันว่าพระราหูนะครับพระราหูที่วัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเป็นรูปพระราหูเนี่ยนะฮะก็จะช่วยคุ้มครองดวงชะตา นะครับคุ้มครองดวงชะตาหนุนดวงชะตาที่จริงดวงมันหนุนอยู่แล้วแหละถ้าทำมาเนี่ยแต่ว่าส่วนมากอ่ะถ้าเป็นใน พระราหูก็คุ้มครองดวงชะตานะหมายถึงความว่าวันที่เรา ดวงตกดวงไม่ดีไม่มีโชค หรือเป็นเคราะห์เป็นอะไรเขาเรียกเคราะห์เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าจะคุ้มครองดวงชะตา นะให้เขาเรียกให้ผ่อนหนักเป็นเบา นะแต่ว่าจะให้ไม่ได้อะไรเลยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่า มนุษย์ <laughs> ดำเนินชีวิตด้วยกรรมนะฮะบางทีเราไปกรรมทำกรรมอะไรไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ แล้วแม้กระทั่งอดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยบางทีกรรมบางคนมันก็สนองเร็วไง นะฮะกรรมบางคนก็สนองช้า นะครับก็ทำให้ มีผล ของการกระทำหรือมีผลของกรรมแต่ละคนแตกต่างกันไปบางคนก็มาเร็วหน่อยบางคนก็มาช้าหน่อยบางคนก็ไปชดใช้กรรมตอนแก่ บางคนก็ซัดตั้งแต่เกิดเลย <laughs> บางคนเนี่ยกรรมเก่าซัดตั้งแต่เกิดเลยนะฮะบางคนก็ เขาเรียกนะชดใช้กรรมช่วงวัยกลางคนอะไรประมาณนั้นอ่ะขึ้นอยู่กับบุญกรรมเก่าของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่มันหลีกหนีไม่พ้นหรอกนะครับเพราะว่า เรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องของความเที่ยงตรงอยู่แล้ว นะครับต้องได้เขาเรียกเราต้องได้ชดใช้เขาอยู่แล้วเราทำกรรมอะไรไว้แต่ว่าวัตถุมงคลที่ประเภทคุ้มครองดวงชะตา หนุนดวงชะตานะครับที่เราพกพาหรืออาราธนาหรือการ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้ ผ่อนหนักเป็นเบาหมายความว่าก็ มีเรื่องของบุญณปัจจุบันนี้นะฮะมีเรื่องของบุญปัจจุบันนี้คอยผ่อนหนักให้เป็นเบา ได้อะไรประมาณนั้นความเชื่อเนาะนะครับก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรผมเยอะนะเขาบอกแล้วว่ารายการไร้สาระนะฮะโม้เยอะๆนะครับโม้เยอะๆสาระน้อยๆนะครับนี่ ก็จะ ประมาณนั้นนะครับคนที่แขวนที่คือที่องค์ใหญ่มากเราไม่แขวนก็ได้ หรือใครจะแขวนก็แขวนก็ได้นะเพราะว่าองค์ใหญ่ นะฮะเราเอาไปแขวนไว้หน้าร้านนะครับแขวนไว้ที่บ้านเอาไว้ที่บ้านเอาไว้ที่หน้าร้านก็ได้ เอาไว้ที่ร้านค้าส่วนมากก็ออกไปทางเมตตามหาลาภนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นดวงอย่างเงี้ย เป็นเรียกเป็นยันดวงอย่างเงี้ยส่วนมากก็พกติดตัวนะเพราะจะได้หนุนดวง เจ้าชะตานะครับหนุนดวงชะตาคนที่อาราธนาติดตัวนั่นแหละคนที่พกติดตัวนั่นแหละ ก็จะช่วยหนุนดวงกับเราก็เหมือนเสื้อเกราะนั่นแหละนั่นนะถ้าเราไม่ใส่มันก็ ก็เรียกอะไรถ้าเรามีเสื้อเกราะแล้วเราไม่ได้ใส่เราแขวนไว้ข้างๆเสื้อเกราะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราไง เรามีเสื้อเกราะ <laughs> เรามีเสื้อเกราะแต่เราไม่ได้ใส่เสื้อเกราะแต่เราแขวนไว้อะไรเงี้ยเสื้อเกราะก็ช่วยเราอะไรไม่ได้อะไรอย่างงี้ไงบางทีก็ต้องอาราธนาติดตัวด้วยของบางอย่างบางประเภทก็ต้อง ติดเนื้อติดตัวเราด้วยสัมผัสร่างกายเราบ่อยๆซึมซับพลังหยินหยางพวกนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> ซึมซับขึ้นเลยเขาว่ามันจะได้สื่อกันได้เร็วไง ถ้าติดตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแขวนติดตัวพกพาติดตัวเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย จะได้สื่อกันได้เร็วสื่อพลังงานได้เร็วสื่อพลังงานเขาเรียกอะไรนะที่ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทไว้ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น นะฮะก็ทำให้เวลาเกิดภาวะฉุกเฉินนะครับเกิดความเดือดร้อนเนื่อนใจหรือภาวะฉุกเฉินเนี่ย นะฮะครูบาอาจารย์หรือเทวดาอารักษ์ที่เขาเรียกที่ประสิทธิ์ประสาทในองค์วัตถุมงคลเนี่ยก็จะได้เขาเรียกนะช่วยเหลือได้ทัน นะครับผ่อนหนักให้เป็นเบานะหรืออาจจะช่วยเหลือในยามคับขันได้ทันก็ต้องมีการพกติดตัว นะครับไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องแล้วก็จะไปวิ่ง เอาเสื้อเกราะมาใส่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าวิ่งทันก็แล้วไปถ้าวิ่งไม่ทันก็แย่อยู่เนาะ นะเขาก็บอกก็เหมือนเสื้อเกราะนั่นแหละวัตถุมงคลนะเขาไว้ให้แขวนติดเนื้อติดตัวพวก ตะกรุด ปลัดขิก เบี้ยกงเบี้ยแก้เบี้ยกันอะไรต่างๆผ้าประเจียดผ้ายัน เสื้อยันอะไรเงี้ยเหมือนกับเสื้อยันน่ะเสื้อยันเห็นไหมถ้าเรามีเสื้อยันอย่างเงี้ย นะฮะเราออกรบเราแขวนเสื้อยันไว้ที่บ้านแล้วก็ออกรบอย่างเงี้ยก็เสื้อยันก็ไม่ได้เรียกยังไม่ได้ ปกป้องอะไรเราไม่ทันเลยเราต้องใส่ไงก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับวัตถุมงคลก็ต้องพกติดตัว อันไหนที่พกติดตัวก็พกติดตัวอันไหนที่ไว้แขวนหน้าร้านก็หน้าร้านน่าจะประมาณนั้นเนาะ นะครับก็เขาบอกว่าอะไรเขาเรียกพกติดตัวดีที่สุดนะครับจะได้สื่อพลังงานกันได้เร็ว ว่ากันอย่างนั้นนะเอารู้ได้ไงจับพลังพระเหรือ <laughs> ไม่หรอกนะฮะเขาก็มีตั้งมาตั้งแต่โบราณแล้วแหละนะสมัย เห็นไหม นักรบสมัยก่อนเห็นไหมฮะก็จะเอาไว้ที่มวยผมบ้างเอาไว้ที่อะไรอะไรบ้างใช่ไหมฮะนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะนะครับส่วน ปีที่สร้างก็ไม่ได้ระบุเขาไม่ได้ลงในข้อมูลไว้นะผมก็ไปเจอในกองมาเหมือนกัน แต่ไม่ได้เช่านะองค์นี้ขอมานะเพราะเป็นพระใหม่ นะคนเขาก็ไม่ได้นิยมกันนะครับราคาปัจจุบันก็ถ้าในวัดมีราคาอยู่ถ้าออกมานอกวัดนี่ ออกมานอกพื้นที่ด้วยก็แทบจะไม่มีราคานะครับแทบจะไม่มีราคาซื้อขายกัน ก็หลักองค์เฉพาะอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะแล้วน่าจะหลักสิบอะหลักสิบไม่เกิน100อะผมว่านะครับหรือยังไงไม่ทราบผมก็ไม่ได้ซื้อขายแบบวัตถุมงคลประเภทนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่น ถ้าเป็นเทพจำแรงนะครับเทพจำแรงนกสาลิกาที่ฝังพลอยที่สวยๆอ่ะฝังพลอยเพ้นสีอะไรพวกนี้พวกนั้นอ่ะแพง ยิ่งออกไปต่างประเทศยิ่งแพงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่า เป็นของใหม่ของครูบากฤษณะจะไม่มีราคานะครับแพงมากด้วยนะครับประเภทเนื้อบนๆน่ะเขาเรียก พวกเพ้นสีฝังพลอยพวกรุ่นยุคแรกๆหรือออกแบบสวยๆพวกนั้นราคาจะแพงนะครับแล้วก็ส่วนมากก็ออกไปต่างประเทศกันเยอะ นะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเอาเรางบน้อยนะฮะเรางบน้อยแล้วก็หาเนื้อล่างๆเอาแล้วกันนะครับ รายการผมก็ให้ดูเกี่ยวกับงบน้อยๆเอานะครับงบน้อยๆ ก็ เขาเรียกอะไรสำหรับคนงบน้อยเป็นช่องสำหรับคนงบน้อยนะฮะเช่าแบบหลักสิบหลักร้อยมา คงมาแขวนกันก็แล้วกันนะครับส่วนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน <laughs> ก็ทางเซียนใหญ่เขาก็ทำอยู่แล้วนะครับทางเซียนใหญ่หลายๆท่านเขาก็นำมาให้ศึกษานำมาบอกเล่าเรื่องราวกันอยู่แล้วนะครับส่วนของผมก็เป็นหยิบเป็นย่อยทั่วไปก็แล้วกันเนาะชมแก้เพลินชมแก้เซ็งกันไปเผื่อใครชอบของดีราคาถูก นะครับเราแขวนไว้พึ่งพุทธคุณนะครับไม่ได้แขวนไว้อวดใครนะครับก็ เนาะนานาจิตตัง <laughs> นะครับผมก็แขวนแบบหลักสิบเหมือนกันผมไม่ได้แขวนหลักร้อยหลักที่ไหนอ่ะหลักสิบแต่ซื้อขายกันในกลุ่มก็หลักร้อยอ่ะแหละราคากลางก็หลักร้อยอ่ะแต่ว่าในกองหลักสิบอ่ะ3 องค์ร้อยเนี่ยหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรเนี่ย นะฮะหลักร้อยหลักสิบอ่ะนะ <laughs> แขวนตลอดนะ นะครับไม่ได้ว่าแขวนแพงนะครับแล้วก็ พระอะไรอ่ะนี่ นะครับพุทโธน้อยเอามาลงหลายครั้งแล้ว พุทโธน้อยเนี่ยนะครับปี 2511 เนี่ยฮะปี 2511 ที่ไม่ทันนะไม่ทันคุณแม่บุญเรือนนะ ไม่ทันคุณแม่บุญเรือนที่สร้างที่แต่ว่ามีมวลสารของคุณแม่บุญเรือนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก่อนเนี่ยองค์ละ200 องค์ละ200 300พร้อมกล่องอ่ะยังไม่มีใครเอาเลยนะฮะยังไม่ค่อยมีใครเช่าเลยเขาบอกว่าไม่ทันพอไม่ทันก็ไม่มีใครเอาแต่ทุกวันนี้เห็นไหม เห็นเซียนใหญ่เขาลงประมูลไหมทุกวันนี้นะฮะณปัจจุบันปี 2567 เนี่ยเห็นไหมฮะประมูลกันแบบ 3-4 พันเลยอ่ะทุกวันนี้ นะฮะประมูลกันแบบ 3-4 พันเลยเนี่ยขนาดไม่ทันนะสมัยก่อน 200-300 นะฮะคนแบบมองข้ามคนก็ไม่ค่อย เขาเรียกไม่ค่อยสนใจเขาว่าไม่ทันคุณแม่บุญเรือน นะก็เลยไม่นิยมสมัยก่อนนะฮะ10 ปีให้หลังเนี่ย200 200 100 300อะไรอย่างเงี้ยออกจากวัดน่าจะ200มั้งหรือ100อะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่าสร้างเยอะไง นะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฮะลงประมูลนี่โอ้โห 2,000 3,000 นะฮะ 2,000 3,000 4,000 ประมูลกันเลยนะฮะ นะครับผมแล้วอันนี้ก็พระสังกระจายโบราณ นะครับแต่ไปดูในข้อมูลเนี่ย ไปดูในข้อมูลมันเขาบอกเป็นของ กู่วัดอัมพวัน เขาเล่นเป็นกู่วัดอัมพวันนะ ไปดู ในข้อมูลเนี่ย แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมดูแล้วชอบผมก็แขวน นะฮะดูแล้วชอบผมก็แขวนแค่นั้นแหละ มีอะไรมากนะครับนี่หลักเขาเรียกอะไรไม่มีราคา หลักร้อยเขาเรียกแขวนพระหลักร้อยนะครับ แล้วก็พระหลักสิบเห็นไหม ยังแขวนเลยนะฮะเอาแบบว่าแขวนเอา พุทธคุณนะดูแต่เราจะชอบอ่ะเราศึกษาอะไรไปเยอะๆเราชอบอะไรแล้วก็จะแขวนอันนั้นบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับราคาไงไม่ได้เกี่ยวกับราคานะบังเอิญแบบอาจจะเป็นพระพื้นถิ่น พระที่พิธีดีๆพระที่แบบว่าไม่ค่อยคนไม่ค่อยสนใจกันอะไรอย่างเงี้ยออกแบบยันแปลกๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็จะ อาจจะชอบแบบนั้นก็ได้นะครับผมอ้าว โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับไม่ใช่ว่าของเก๊ไม่มีนะครับของเก๊มีเหมือนกันนะครับ ของครูบากฤษณะพวกเป็นเนื้อบนๆน่ะเนื้อบนๆพวกสวยๆอ่ะพวกราคาแพงๆมีเก๊นะครับ มีเก๊นะครับผมก็เช่าหาก็ต้องดูดีๆนะครับผมเพราะว่าของใหม่ๆแล้วผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ผมถึงไม่ค่อย อันนั้นกับพระใหม่เท่าไหร่ไงนะผมก็ดูไม่เป็นแยกไม่ออกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันปลอมได้เหมือนมากนะครับอ้าว โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ หาพระมานั่งโม้กันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ